ความรักเก่ากลับมาเป็นการทดสอบใจหรือไม่ในเรื่องราวของเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง EP.14 ความสัมพันธ์ของขุนเอก เจมส์ จิรายุ และคำดวง เบลล่า ราณี ถูกส่งท้ายด้วยความซับซ้อนเมื่อขาม เพชรกฤษคนรักเก่าของคำดวงกลับมาเข้าชีวิตพวกเขาที่น่าสนใจคือแม้จะเป็นแค่ผัวเมียกำมะลอกันแต่การปรากฏตัวของขามก็ทำให้ขุนเอกรู้สึกไม่สบายใจเพราะเขารู้ดีว่าคำดวงเคยมีความรู้สึกต่อขามมาก่อนและสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งซับซ้อนก็คือการที่ขามยืนยันว่าจะรอให้ถึงวันที่คำดวงเลิกรากับขุนเอกแม้ว่าเขาจะไม่รู้ เรื่องราวของการแต่งงานกำมะลอกันแต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือขาไม่ใช่คนดีอย่างที่คำดวงเคยคิดเขามีแผนและเสน่ห์ที่อาจทำให้สิ่งที่ดีๆในชีวิตของขุนเอกและคำดวงเปลี่ยนไปโดยเฉพาะการที่เขาพยายามเร่งให้ขุนเอกหย่าร้างกับคำดวงให้เร็วที่สุดคำดวงที่ติดอยู่กลางทางก็ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรทำให้เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความร้อนแรงและความตื่นเต้นติดตามชมละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง EP.14 วันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 และอย่าลืมติดตามเรื่องราวต่อไปที่จะทำให้คุณติดตามอย่างไม่สามารถหยุดได้ และคำถามสำคัญคือคุณคิดว่าคำดวงควรจะเลือกอยู่กับขุนเอกหรือจะให้โอกาสกับขามอีกครั้งมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ